ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงแดงขอเสนอ เบื้องหลังการคว้าตัวติอาโก้ อัลคันตาร่าแบบฉีกทุกนโยบายของลิเวอร์พูลอย่างบ้าคลั่ง ความจริงก็คือเรื่องราวของติอาโก้ อัลคันตาร่าอดีตกองกลางเชิงสูงอันดับหนึ่งของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกกับสโมสรลิเวอร์พูลนั้นควรเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2013 แล้ว เกิดอะไรขึ้นในปี 2013 ณ ช่วงเวลานั้นเตียโก้อายุ 22 ปี เป็นหนึ่งในเด็กเทพของสโมสรบาร์เซโลนาที่มีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 82 ล้านยูโรทว่าเขากลับไม่สามารถเอาชนะ 3 เทพกองกลางชาบี้ เอร์นันเดส เซร์คิโอ บุสเกตและอันเดรส อิเนสตาได้จำนวนเกมที่ลงเล่นนั้นน้อยเกินไป เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาจึงไม่มีผล และลิเวอร์พูลก็ติดต่อเอเย่นถึงความเป็นไปได้ ลิเวอร์พูลและพรีเมียร์ลีกเองก็เป็นตัวเลือกที่เตียโก้สนใจ เขาขอให้แนบราฟินยา อัลคันตาร่าน้องชายของเขามาด้วย แต่ Transfer Committee กับผู้จัดการทีมเบรนท์ ร็อดเจอร์มีความเห็นไม่ตรงกัน ทีมซื้อขายมองว่าน่าลงทุน หัวหน้าแมวมองเดินทางไปเจรจาถึงบาร์เซโลนา แต่ร็อดเจอร์ในเวลานั้นมองว่าลุยส์ ซัวเรสมีแววย้ายทีมและเจมี่ คาร์ราเกอร์กำลังจะ retire สิ่งที่ทีมควรทำมากที่สุดในมุมมองของร็อดเจอร์เวลานั้น ก็คือการจะนำเงินไปลงทุนในตำแหน่งอื่นมากกว่ากองกลาง ความจริงแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกทีมที่มีโอกาสได้ตัวเตียโก้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตั้งใจจะมอบเตียโก้ให้เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายของเขาให้กับสโมสร และสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่ แฟนปีศาจแดงดีใจมาก ตำนานคลิปเตียโก้ Welcome to Manchester United ก็เริ่มต้นในปีนั้น แต่เดวิดมอยส์กลับปฏิเสธโอกาส ด้วยเหตุผลว่าเขาไม่รู้จักเตียโก้เท่าไหร่ และมอยส์หอบเงินเกือบ 30 ล้านปอนด์ไปสอยมาริยานเฟเลนี่เข้ามาแทน ที่สุดแล้วเมื่อเป๊ป กวาร์ดิโอลากำลังจะย้ายไปคุมบาเยิร์นมิวนิกเขาบอกกับสโมสรใหม่ว่าติอาโก้เท่านั้นที่เขาต้องการ และใช้เงินเพียง 25 ล้านยูโรหอบเตียโก้ไปเยอรมันด้วย เส้นทางระหว่างลิเวอร์พูลกับเตียโก้จึงกลายเป็นโลกคู่ขนาน ความจริงแล้วแฟนลิเวอร์พูลก็ไม่รู้ว่าเตียโก้แอบมีใจให้ทีม เลยไม่ได้สนใจเรื่องของเตียโก้ ช่วงนั้นลิเวอร์พูลก็เริ่มห่างหายจากฟุตบอลยุโรป ไม่มีเวลาไปสนใจนักฟุตบอลระดับโลกแบบทีมอื่น ติอาโก้เริ่มต้นอาชีพค้าแข้งอีกครั้งกับบาเยิร์นมิวนิกทุกอย่างกำลังไปได้สวย เขากลายเป็นตัวจริงของบาเยิร์นมิวนิกแบบไม่ยากเย็นนัก แต่พระพรหมคงอิจฉาที่ชีวิตของเขาราบรื่นเกินไป และนั่นคงเป็นสาเหตุที่ทำให้เอ็นหัวเข่าของเขาก็ฉีกจนต้องหยุดลงสนามในฐานะผู้เล่นตัวจริง เริ่มแรกเตียโก้ก็มีกำหนดการพักประมาณ 2 เดือน แต่บาเยิร์นก็สุดงงที่อาการไม่ดีขึ้นสักที จนเวลาผ่านไป 14 เดือน เป๊ปออกมายอมรับว่ามันเป็นความผิดพลาดของเขาเอง ที่ส่งเตียโก้กลับไปรักษาในเมืองบาร์เซโลนา สถานที่ซึ่งเตียโก้ได้รับการดูแลอย่างผิดพลาด จนส่งผลข้างเคียงที่ร้ายแรงกับสภาพของเขา นี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้เป๊ปมองหน้าหมอเทวดา หมอมุลเลอร์แห่งสโมสรบาเยิร์นไม่ติด และไม่ได้คุยกันอีกเลย จนกระทั่งคุณหมอขอลาออกจากทีม ช่วงสถานการณ์ที่บาเยิร์นเต็มไปด้วยผู้เล่นบาดเจ็บ เป๊ปกับคุณหมอมุลเลอร์กลับมีความเห็นขัดแย้งกันอย่างรุนแรง คุณหมอยืนยันว่าผู้เล่นควรได้รับการรักษาไปตามวิถี แต่เป๊ปกลับมองว่าควรเร่งการรักษาให้เร็วที่สุด เรื่องนี้ไม่สามารถตัดสินได้ว่าใครผิดใครถูก แต่เตียโก้ อัลคันตาร่าคือหนึ่งในผู้โชคร้ายในความขัดแย้งครั้งนั้น สภาพร่างกายกลายเป็นจุดอ่อนเรื่องเดียว และเรื่องใหญ่ของเตียโก้ เขาไม่เคยได้ลงเล่นเกิน 30 เกมในเกมลีก แต่ทักษะของเขาก็สูงส่งจนสามารถสร้าง Impact ได้ในทุกครั้งที่ลงสนาม ทำให้บาเยิร์นยินดีที่จะให้สัญญาไปจนจบอาชีพ ตัวเตียโก้เองก็รับใช้เฮดโค้ชเสือใต้ทุกคนเป็นเวลายาวนานถึง 7 ปี ช่วยทีมคว้าทุกแชมป์ทั้งในและนอกประเทศ และสุดท้ายความท้าทายในเยอรมนีก็เป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่ในจิตใจเขาอีกต่อไป ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเตียโก้กำลังพิจารณาเรื่องการต่อสัญญาใหม่กับบาเยิร์น จากสัญญาเดิมที่จะหมดในปี 2021 เขาจะได้สัญญาใหม่ถึงปี 2025 ค่าเหนื่อยเพิ่มจากเดิมรับอยู่สัปดาห์ละ 250,000 ปอนด์ แม้ว่าจะเป็นข้อเสนอสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่จะทำให้เตียโก้ อัลคันตาร่าปิดอาชีพในฐานะตำนานของบาเยิร์นมิวนิก แต่เงินไม่ใช่ทุกอย่างสำหรับเตียโก้ การติดต่อเข้าไปของเจอร์เก้น คล็อปป์ต่างหากที่ทำให้เขาหัวใจเต้นระรัวพรีเมียร์ลีกประวัติศาสตร์ฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอังกฤษ ทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์ยุโรปและพรีเมียร์ลีกติดต่อกันอย่างบ้าคลั่งกำลังต้องการตัวเขา และไม่มีคำปฏิเสธหลุดออกมาจากปากเตียโก้เลยแม้แต่ครึ่งคำ อูลี่เฮอร์เนส อดีตประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเปิดเผยว่าเป็นสถานการณ์ยากลำบากนะ ก่อนหน้านี้พวกเราบรรลุสัญญาใหม่ 4 ปีแล้ว หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนใจ แจ้งเราว่าต้องการความท้าทายใหม่ นับตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาข่าวเตียโก้ปฏิเสธการต่อสัญญาทำให้เขากลายเป็นนักฟุตบอลเนื้อหอม ทีมทั่วยุโรปต่างต้องการเตียโก้ อัลคันตาร่าไว้ในทีม ต้นเดือนสิงหาคมหลังจากตลาดซื้อขายเปิดได้ไม่นาน มีกระแสข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงยื่นข้อเสนอเป็นทีมแรก แต่แล้วข่าวก็เงียบไปแบบไร้สาเหตุ หลังจากนั้นก็มีข่าวว่าน่าจะกลับไปร่วมงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าทั้งที่แมนซิตี้เพิ่งชนะการอุทธรณ์แบนซื้อผู้เล่น และเป๊ปก็เสริมทัพหนักเป็นทีมแรก สุดท้ายทุกอย่างก็เฉลยให้ทุกคนบนโลกฟุตบอลได้ทราบ ตอนที่อาร์เซนอลติดต่อเอเย่นต์ของเตียโก้แล้วได้รับการตอบกลับมาว่าผู้เล่นไม่สนใจจะย้ายไปอาร์เซนอล จากนั้นไม่นานจึงเริ่มมีข่าวว่าเตียโก้ต้องการจะย้ายมาลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลเองก็ต้องการเตียโก้ติดเรื่องเดียวก็คือไม่มีเงิน ถึงจุดนั้นบาเยิร์นเข้าใจว่าความต้องการที่ชัดเจนของเตียโก้ พวกเขารู้ว่าเตียโก้จะกลายเป็นนักฟุตบอลลิเวอร์พูลและคาดหวังจะให้แชมป์พรีเมียร์ลีกยื่นข้อเสนอให้เร็วที่สุดทว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ขยับตัวสักทีหนำซ้ำยังให้สื่อของทีมลิเวอร์พูลเอ็กโคออกมาปฏิเสธทุกวี่วันด้วยประโยคว่าเราเข้าใจว่าเตียโก้ไม่ใช่เป้าหมายของลิเวอร์พูลในตอนนี้ บอลลีกจบลงแล้ว บอลยุโรปก็คว้าแชมป์แล้ว ตลาดซื้อขายผ่านไป1เดือนลิเวอร์พูลก็ยังไม่ยื่นข้อเสนอบาเยิร์นให้สื่อของตัวเอง บิลออกมาขู่ว่าถ้าไม่ยื่นจะหาผู้ซื้อแล้วนะลิเวอร์พูลก็ยังไม่ทำอะไร บาเยิร์นหงายไพ่อัญเชิญแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ยื่นข้อเสนอทว่าหลังจากที่โอเลกุน่าโซชาได้คุยกับตัวแทนของเตียโกเขาก็เดินกลับมาเงียบๆพร้อมกับข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่มีความสนใจที่จะเสริมกองกลางเพิ่มหลังจากที่ได้ดอนนี่ฟันเบกมาแล้ว แต่ความจริงก็คือเตียโก้ปฏิเสธแมนยูไนเต็ดเช่นเดียวกับที่ปฏิเสธอาร์เซนอลและทีมอื่นบาเยิร์นยังคงพยายามจะใช้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงบาร์เซโลนากดดันให้ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ แต่ก็ไม่เป็นผล เสือใต้เริ่มกังวลว่าลิเวอร์พูลจะเล่นเกมยืดเยื้อแล้วไปยื่นข้อเสนอในช่วงท้ายของตลาดเพื่อให้ได้ตัวในราคาที่ต่ำกว่า 30 ล้านยูโร แต่แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ 14 กันยายน ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดก็ติดต่อกับอดีตต้นสังกัดของเตียโก้เป็นครั้งแรก เป็นการพูดคุยแบบลับ ไม่มีสื่อใหญ่ใดได้ข่าวไป จนกระทั่งวันที่ 18 กันยายน สื่อฝั่งอังกฤษทุกเจ้าก็รายงานพร้อมกัน จนทวิตเตอร์แทบล่มว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจยื่นข้อเสนอแล้ว หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ข้อสรุปว่าบาเยิร์นตอบรับที่จะปล่อยตัวในราคาเพียง 20 ล้านปอนด์บวก 5 ล้านปอนด์หากเตียโก้พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ต่างๆได้ เรื่องที่น่าทึ่งก็คือเอ็ดเวิร์ดสามารถใช้กรณีสถานการณ์ไม่ปกติ ต่อรองจนบาเยิร์นยอมให้ลิเวอร์พูลจ่ายก้อนแรกเพียง 5 ล้านปอนด์และแบ่งจ่ายงวดที่เหลือให้ครบในระยะเวลา 4 ปี ทั้งที่เงินสดก็คือสิ่งที่จำเป็นกับทุกภาคธุรกิจในเวลานี้แท้ๆ แต่เขาต่อรองจนสามารถจ่ายเงินผ่อนได้ เท่ากับว่าในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลได้นักฟุตบอล world class มาช่วยล่าดับเบิลแชมป์ด้วยเงินเพียง 5 ล้านปอนด์ ในส่วนของค่าเหนื่อยนั้น มีข่าวว่าเตียโก้ยินดีลดให้ต่ำกว่า 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วย ความบ้าคลั่งที่สุดของดีลนี้ก็คือเจอร์เก้น คล็อปป์เป็นคนผลักดันดีลด้วยตัวเอง เขาเข้าใจสถานการณ์การเงินที่ไม่แน่นอน แต่ก็เป็นคนเจรจากับบอร์ดบริหารว่าติอาโก้คือความจำเป็นของทีม และทำไมลิเวอร์พูลถึงจำเป็นที่จะต้องฉีกนโยบาย ทั้งเรื่องการไม่เซ็นผู้เล่นตัวหลักที่อายุใกล้ 30 ปี แถมยังให้สัญญาถึง 4 ปี และให้ค่าเหนื่อยเริ่มต้นในระดับสูงสุดของทีม นี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการซื้อขายของลิเวอร์พูลแม้แต่ผู้เล่นค่าตัวระดับ 75 ล้านอย่างฟานไดค์ก็ไม่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสร อย่างไรก็ดีก่อนหน้าที่จะมีข่าวยื่นข้อเสนอ คล็อปป์เพิ่งให้สัมภาษณ์ว่า หลังจาก 4 ปีต่อจากนี้ เขาอาจจะพิจารณาเรื่องการคุมทีมต่อ ทั้งที่เขายืนยันมาก่อนหน้านี้ในทุกครั้งว่าจะขอพัก 1 ปี ไม่รู้ว่ามีข้อตกลงลับๆอะไรกันเบื้องหลังหรือไม่ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลบ้าคลั่งแล้ว แค่เตียโก้ อัลคันตาร่าคนเดียวก็สะเทือนทั้งลีก ในเวลาไล่เลี่ยกันก็จะทุ่มซื้อทายาทของซาดิโอมาเน่และเซนเตอร์แบ็กอีก ซัดคำวิจารณ์ Sell to Buy หงายหลังไปเลย เร็วแรงแซงปีศาจ Fast and Furious FSG โชต้า ความเข้มข้นของลิเวอร์พูลน่าเหลือเชื่อมาก ผมยินดีที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน ดิโอโก้ โชต้ายินดีที่เขาไม่ต้องเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลในฐานะคู่แข่งอีกต่อไป และให้รายละเอียดว่าทำไมการเจอกับทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ถึงเหมือนกับการเล่นกับทีมที่มีนักเตะมากกว่า นักเตะวัย 23 ปีกล่าวกับ liverpoolfc.com หลังเซ็นสัญญากับทีมลิเวอร์พูลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่า พวกเขาเป็นทีมที่พิเศษ วิธีการเพรส ความเข้มข้นที่พวกเขาแสดงออกมาในเกม เป็นอีกระดับ และนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของมัน ความเกรี้ยวกราดที่จะเล่นเกมและทำประตูให้มากที่สุด ผมคิดว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดที่จะลงเล่นเกมต่างๆ และนั่นคือวิธีการที่ผมอยากจะเล่นเช่นเดียวกัน ผมคิดว่าไม่ต้องสงสัยเลย ไม่ต้องสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่ลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดในลีกในฤดูกาลที่แล้วจากระยะห่างที่เห็น ความเข้มข้นที่พวกเขาใส่เข้ามาในเกม พวกเขาน่าเหลือเชื่อมาก พวกเขาอยู่ทั่วทั้งสนาม มันรู้สึกเหมือนกับพวกเขาเล่นด้วยนักเตะมากกว่าทีมอื่นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะทำได้เหมือนเดิมอีกครั้งในปีนี้ โดยมีผมเป็นส่วนหนึ่งของมัน โชต้าย้ายมาเพิ่มตัวเลือกในเกมรุกของลิเวอร์พูลและเขารู้ดีว่ามีความท้าทายที่หนักหนาแค่ไหน กับการแย่งตำแหน่งกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และโรเบโต ฟีร์มิโน พวกเขาเป็นนักเตะระดับโลก โชต้ากล่าว ทุกๆเกมพวกเขาจะพยายามเก็บชัยชนะ พวกเขาทำประตูได้มากมาย และพวกเขาทำงานร่วมกัน ผมอยากจะเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนเพิ่มเติมร่วมกับ 3 คนนี้ นั่นคือสิ่งที่ผมจะทำ แน่นอนว่าพวกเขามีประสบการณ์มากกว่าผม ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือประสานงานร่วมกับพวกเขา เรียนรู้กับพวกเขา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะสามารถช่วยเหลือพวกเขาและสโมสรในการชนะเกมต่างๆ เจอร์เก้น คล็อปป์บ่งชี้ว่าดิโอโก้ โชต้าจะเข้ากับกลุ่มนักเตะลิเวอร์พูลของเขาโดยธรรมชาติ และเป็นผู้เล่นซึ่งจะให้ตัวเลือกต่างๆ ทั้งแดนกลางและแดนหน้าอย่างแท้จริง โชต้าย้ายมาร่วมทีมหงส์แดงเป็นการถาวรด้วยสัญญาระยะยาวภายหลังจาก 3 ฤดูกาลกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ 2 ฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกและ 1 ฤดูกาลในเดอะแชมเปี้ยนชิพ ผู้เล่นวัย 23 ปีคือนักเตะใหม่คนที่ 3 สำหรับฤดูกาล 2020-2021 หลังทีมคว้าตัวเตียโก้ อัลคันตาราและคอสตาซิมิคาส โดยเขามาพร้อมสถิติที่ทำไป 44 ประตูใน 3 ฤดูกาลหลังสุด คล็อปรู้สึกยินดีกับการได้ตัวแนวรุกสารพัดประโยชน์รายนี้มา และเขาได้อธิบายถึงสิ่งที่เขาคาดหวังจากผู้เล่นหมายเลข 20 คนใหม่ ในระหว่างการสัมภาษณ์สุดพิเศษกับเว็บไซต์สโมสร คุณสามารถจะบอกเราได้ไหมว่าทำไมดิโอโก้จึงเป็นคนที่คุณต้องการจะนำมาร่วมทีมลิเวอร์พูล โอ้พระเจ้า มีหลากหลายเหตุผล เขาคือผู้เล่นซึ่งทำให้ตัวเลือกมากมายกับเราในการใช้งานเขา เขาอายุ 23 ปี ยังคงห่างไกลจากประเภทการจบเรื่องราว เขามีศักยภาพอย่างมาก เขามีความเร็ว เขาสามารถจะประสานงาน สามารถจะป้องกัน สามารถจะเพรสซิ่งได้ มันทำให้มันเพียงคาดเดาไม่ได้มากขึ้น และให้ตัวเลือกต่างๆ อย่างแท้จริงกับเราสำหรับระบบที่มีความหลากหลาย เนื่องจากเขาสามารถจะเล่นได้แทบจะทั้ง 3 ตำแหน่งในแดนหน้า ในระบบ 4-3-3 หากเราจะเล่นด้วยกองกลาง 4 คน เขาสามารถจะเล่นปีกทั้งสองข้างได้ ดังนั้นเหล่านี้คือประเภทของสิ่งต่างๆ มันยอดเยี่ยมและเขามีสิ่งที่เป็นธรรมชาติบางอย่าง ซึ่งเรามีในการเล่นของเรา เช่นความกระหายนี้ และความปรารถนาและแบบแผน ณ ตอนนี้เขาเป็นส่วนหนึ่งในรุ่นนี้ของนักเตะโปรตุเกสที่น่าเหลือเชื่อ ตำแหน่งซึ่งแน่นอนว่าพวกเขามีผู้เล่นที่มีพรสวรรค์อย่างมาก เราดูทีมโปรตุเกสในนัดล่าสุด มันน่าประทับใจมากๆ ดังนั้นผมมีความสุขจริงๆ กับการมีเขาอยู่ที่นี่ และเหนือสิ่งอื่นใด เขาเป็นคนที่ดีจริงๆ และเขามีความสุขจริงๆ กับการอยู่ที่นี่ จนถึงตอนนี้คุณมีโอกาสได้พูดคุยกับเขาแล้วหรือยัง บทสนทนานั้นเป็นอย่างไร ใช่ได้คุยกันแล้ว ดีมากๆ ผมได้พบกับเขาและแฟนของเขา เจ๋งมากๆ ทั้งคู่พูดภาษาอังกฤษได้ดีมากๆ ผมรู้อยู่แล้ว แน่นอนว่าเราเคยคุยกันมาก่อน และเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และเป็นคนที่ฉลาด เขาจะเข้ากับกลุ่มนักเตะนี้ได้ดีจริงๆ คุณชื่นชมวูฟและสิ่งที่นูโน เอสปริโต ซานโตทำที่นั่นเป็นอย่างมาก นั่นคือบางสิ่งที่จะช่วยการเปลี่ยนผ่านของเขามายังสิ่งที่คุณทำกับที่นี่หรือไม่ ใช่ผมชอบสิ่งที่วูฟกำลังทำ แน่นอนว่าพวกเขามีระบบที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง แต่สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือการสอบถามให้ผู้เล่นเกมรุกแทบทุกคนทำงานด้านเกมรับที่ดี และทั้งทีมที่นั่นกำลังทำแบบนั้น และดิโอโก้ก็ด้วย แน่นอนว่านั่นคือหนึ่งในหลายๆสิ่ง แน่ชัดเลยว่าเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับหลายๆสิ่ง และต้องเรียนรู้หลายๆสิ่ง สิ่งที่เรามีความแตกต่างกันเนื่องจากชัดเจนว่ามีความแตกต่างมากมาย แต่หลายๆสิ่งอยู่ที่นั่นแล้ว ดังนั้นผมรู้สึกตื่นเต้นจริงๆ มันคือช่องว่างสำหรับศักยภาพที่สร้างความตื่นเต้นให้กับคุณมากที่สุดใช่หรือไม่ และคุณสัมผัสได้ว่าเขานั้นกำลังเพลิดเพลินกับความท้าทายนั่นที่นี่เช่นกัน เขารู้ว่ามันคือ 991 สำหรับเขา เขารู้อย่างนั้น แน่นอนว่ามันเป็น 991 เราจะพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ เหล่านี้กันอยู่เสมอ ใครสามารถจะทำให้ทีมของเราดีขึ้น ทีมซึ่งชนะแทบจะทุกๆ สิ่งเมื่อปีที่ผ่านมา หลายสิ่งสามารถจะทำให้เราดีขึ้นได้ เพียงแค่หากคุณต้องการที่จะมาแล้วเล่น 500 เกมติดต่อกันหลังจากนั้น มันสามารถจะเป็นความยากนิดหน่อย เขารู้ว่ามันเป็น 991 สำหรับเขา และเขาสามารถจะให้สิ่งต่างๆ ที่เราไม่มีกับเราได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันจึงเจ๋ง ช่องว่างสำหรับการพัฒนา ไม่ใช่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุด แต่มันอยู่ที่นั่น ตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะเล่นให้กับเรา แต่ใช่ ผมค่อนข้างแน่ใจว่าจะมีบางสิ่งตามมา และวิธีการที่เราเล่น วิธีการที่เราฝึกซ้อม และวิธีการที่เราปฏิบัติกับหลายๆคน ผมคิดว่ามันจะช่วยเขาได้เช่นกัน แน่นอนว่าการอยู่ในทีมอย่างนี้มันดี เนื่องจากมีผู้เล่นดีๆมากมายอยู่รอบๆตัวคุณทำให้ตัวคุณดีขึ้น นั่นคือวิธีการที่มันเป็นกับเขาเช่นกัน และนั่นคือสิ่งที่เราจะทำกับเขา เขาจะสวมเสื้อของอดัมลาลาน่าหมายเลข 20 เป็นหมายเลขที่มีความคาดหวังอย่างมาก เป็นหมายเลขที่ยอดเยี่ยมเบอร์ 20 ผมมีความมั่นใจเช่นกัน ผมพูดถึงสิ่งนั้นใช่ไหม น่าจะหมายถึงการลุ้นแชมป์ลีกสมัยที่ 20 ทุกอย่างดี ผมค่อนข้างแน่ใจว่าอดัมจะโอเคกับสิ่งนั้นอย่างแท้จริง ทั้งคู่เป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆ เป็นผู้เล่นที่แตกต่างกัน แต่เป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆ ทั้งคู่มีการวิ่งอย่างมาก ดังนั้นอย่างน้อยๆ เสื้อจะคุ้นเคยกับสิ่งนั้น จะมีเหงื่อไหลออกมามากมายหลังเกม หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ